แล้วเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งที่ The Naka ภูเก็ตนะคะทุกคน รอบนี้เป็นรอบที่ 3 แล้วที่เรามาถ้าไม่ประทับใจจริงคงไม่กลับมาถึง 3 รอบแบบนี้นะคะ แต่วันนี้นะคะหวยมาออกที่เบอร์ 177 เรามาดูกันดีกว่าว่ามันแตกต่างจากครั้งทุกครั้งที่เรามากันยังไง ก็ยังคงประทับใจเหมือนเดิมนะคะ ทุกๆครั้งเนี่ยที่เราเคยมาที่นี่เนี่ยนะคะ ครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 2 เนี่ยเราอยู่ที่ห้อง 251 ซึ่งเป็นพูลวิลล่าไฮเบย์ถ้าใครยังไม่เคยดูรีวิวนะคะ ก็สามารถไปดูได้นะคะที่เราโพสต์ไว้ในช่องเรานี้แล้ว แต่วันนี้เนี่ยเราลองเปลี่ยน room type กันบ้าง เราก็มาอยู่กันที่ห้องพูลวิลล่าเป็น partial sea view ค่ะ แต่ partial sea view ห้องนี้พิเศษมากๆเลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับทุกสิ่งเลยนะคะทุกคน คือถ้าใครที่มาเดอะนาคาเนี่ยเขาก็จะไปทานข้าวไปทำกิจกรรมชายหาดที่บริเวณหน้าหาด ซึ่งห้องเนี้ยอยู่ในระยะที่เราอ่ะเดินได้ไม่ไกลเลยอยู่ใกล้กับอาหารเช้าด้วยนะคะ ทั้งที่ห้องทุกๆอย่างเนี่ยก็คล้ายกันเหมือนกันมากเลยค่ะทุกคน เราก็จะมีสระน้ำยาวๆ แต่ก็จะมีต้นไม้นิดหน่อยนะคะที่บดบังเพื่อให้เรามีความ p r i v a t มากขึ้นนะคะ ส่วนด้านห้องด้านในนะคะ ก็ยังคงประทับใจเหมือนเดิมเลย เดินเข้ามาถึงเราก็เจอกับ living room ยักษ์นะคะทุกคนซึ่งเมลรู้สึกว่าห้อง 177 เนี่ยนะคะ เป็นห้องที่มี living room เนี่ยใหญ่กว่าห้อง 251 ที่เป็นพูลวิลล่าไฮเบย์ที่เราเคยอยู่กันนะคะ แล้วก็ทีวีตรงนี้นะคะยังคงจอยักษ์เหมือนเดิม แล้วก็มีเป็นอินเทอร์เน็ตทีวีนะคะ แต่บอกเลยว่าวิวอ่ะก็ไม่แพ้ไฮเบย์เลยค่ะทุกคน อยากรู้ใช่ไหม อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นยังไง เราไปดูห้องนอนกันค่ะ เราก็เดินมาถึงห้องนอนค่ะทุกคน นี่ก็คือเป็นไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ ห้องเนี้ยที่เราอยู่กันเนี่ยเขาเรียก room type ว่า Pool Villa Partial Sea View เพราะว่าอาจจะไม่ได้เห็นทะเลสุดลูกหูลูกตาเหมือนไฮเบย์ห้องที่เราเคยมากันทุกครั้งนะคะแต่ด้านหน้านี้นะคะ ซึ่งก็เป็นจุดที่เราลงไปทาน breakfast นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มานาคาเนี่ยพลาดไม่ได้ก็คือหน้าหาดของเขาที่เรียกได้ว่าแทบจะ private เลยค่ะ มีกิจกรรมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคายัก SUP board snorkel ก็เห็นปะการังที่สวยและก็สมบูรณ์มากๆ ซึ่งห้องนี้เนี่ยนะคะสามารถเดินออกไปแค่ไม่กี่ก้าวก็ access ทุกอย่างได้แล้ว เฮ้ยห้องนี้แบบมีมุมดี ใครบอกว่าไม่เห็นทะเลแบบ infinity แล้วก็ไม่สวยจริงๆ การมีต้นไม้ตรงนี้ทำให้เราได้รูปอีกมุมหนึ่งนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายแต่เราติดพี่ก้าวเดี๋ยวต้องมาถ่ายมุมนี้ให้เมี่ยวหน่อยนะคะขอบคุณค่ะแต่จริงๆแล้วห้องนี้กับห้องแบบ high bay เนี่ย layout เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันเลยประมาณ 98% ถัดจาก living room เนี่ยเราก็จะเป็นส่วนของการอาบน้ำอาบท่าอะไรนะคะ ตรงนี้เข้ามาเนี่ยก็จะมีเป็นส่วนของมุมที่เป็นอ่างอาบน้ำอ่างล้างหน้า 2 อันไม่ต้องแย่งกันนะคะ ถัดจากอ่างล้างหน้าด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ shower room แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะคะก็คือ ด้านหลังของ shower room เนี่ยก็จะเป็น bathtub ซึ่งในห้องอื่นที่เราเคยอยู่มาเนี่ยนะคะ ห้อง high bay เนี่ยเขาจะไปอยู่ด้านข้าง ซึ่งบางทีเนี่ย แดดลงตอนบ่ายๆเราก็ไม่ได้เข้าไปแช่มากเพราะว่าแดดมันร้อน แต่ห้องนี้เนี่ยคืออยู่ด้านหลังเลย คือมีการดีไซน์โลจิสติกที่ดีมาก แถมมีที่บังแดดข้างบน เรียกได้ว่าแช่กันไปเลยจนตัวเปื่อยแล้ว จะบอกเลยว่าสบู่ที่เนี่ยหอมมาก คือเมื่อมาทีไรคือกลายเป็นคนติดอ่างอะคือแบบมันดี แล้วมันก็ตีฟองอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็แช่หอมๆอาบเสร็จขึ้นมาก็ถึง shower เลย คือรู้สึกว่าห้องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เขาออกแบบดีไซน์ในการฟังก์ชันการใช้งานมาได้ค่อนข้างที่จะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็ตอบโจทย์เรามากๆเลยค่ะ เนี่ยห้องเราอยู่ตรงโน้น แล้วเราก็เดินมาถึงปุ๊บ เราก็จะเห็นวิวนี้เลย สวยใช่ไหมล่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นสระน้ำกลางของที่นี่นะคะ และขอบอกเลยว่าวิวตรงต้นไม้นั่นน่ะถ่ายรูปสวยมาก ถัดไปอีกนิดนึงนะคะแหวกว่ายได้ยาวๆ แถมมันยังเป็น infinity pool มองไปสุดลูกหูลูกตาด้วย เดี๋ยวเราไปหาพี่ก้าวกัน นู่นนู่นนี่ อะเดินไปไหน ตัวเล็กๆ ธรรมชาติหน้าที่นาคาเนี่ยนะคะ สมบูรณ์มากเลยนะ เห็นปะการังด้วยปะการังหลายสี คือพอตอนเย็นนะมันก็ลดใช่ป่ะแล้วก็มาเดินดูได้ แต่ถ้าเป็นช่วงเช้าถึงเที่ยงเนี่ยน้ำก็ขึ้น ถ้าอากาศดีๆเนี่ยก็พายซับได้นะคะ แล้วก็หรือว่าจะคายักก็ได้หรือ snorkel ดูก็ได้ แต่พอเย็นๆปุ๊บอะเราก็แบบ เดินดูก็พอจะเห็นอยู่เนาะมีปะการังที่ยังสมบูรณ์อยู่เยอะมาก หรือว่าจะ snorkel ดูก็ได้นะคะ เขาก็มีอุปกรณ์ เปี กเลย ไม่ช่วยเลยยืนถ่าย ค่ะ อาหารเช้า มีหลายอย่างให้เลือกเลย มีติ่มซำด้วย ก๋วยเตี๋ยว อาหารฝรั่งก็มี Egg Station ด้วยค่ะ มารอบนี้รู้สึกว่าอาหารเช้าดีขึ้นนะคะ ดูแฮมยักษ์ ปารีสแฮมมีเบคอนนะคะ ที่สงกรานต์นะคะ รอบนี้แอบมีข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วย อาหารเช้าที่นี่นะคะ อลังการเหมือนเดิม แต่แอบรู้สึกว่าอลังการขึ้น หลังจากที่เปิดประเทศนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ที่อร่อยมากๆ และทานทุกครั้งก็คืออันนี้นะคะ เป็นน้ำยาปลาใต้นะคะ และที่เด็ดก็คือลูกชิ้นปลาภูเก็ตของที่นี่นะคะ ดูซะก่อนว่าพี่ก้าวตักมาเยอะแค่ไหน อร่อยมากจริงๆนะคะ แล้วก็มี Egg Station ที่มีสามารถสั่งไข่ได้หลายแบบนะคะ นอกจากอาหาร western ที่มีมากมายแล้วเนี่ย อาหารใต้ก็ไม่ขาดไม่พร่อง มีสปัมภูเก็ตรอบนี้มีข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วย ถึงสปาแล้วที่นี่ชื่อนภาสปา เพราะว่ามันอยู่บนท้องฟ้า น้ำมะตูมเย็น เหมาะอย่างยิ่งกับอากาศร้อนๆ
ค่ะตัวขัดผิวนะคะตัวแรกอะค่ะเราเรียกว่า Shooting Gel Scrub นะคะตัวนี้จะทำมาจากอะโลเวล่านะคะส่วนตัวสีทองทองนี้ก็จะเป็นทองคำอะค่ะแล้วก็ตัวเม็ด glitter ก็จะทำมาจากเม็ดแอปริคอตนะคะตัวนี้ค่ะจะเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นค่ะจะทำให้ผิวอะค่ะชุ่มชื้นตัวต่อมานะคะจะเป็นน้ำมันนวดนะคะตัวนี้ค่ะเราจะเรียกว่าน้ำมันนวดตามธาตุเกิดหรือว่าตามธาตุเจ้าเรือนนะคะซึ่งทางสปาค่ะแบ่งตามเดือนเกิดเอาไว้ให้คุณลูกค้าไว้เป็นตัวเลือกนะคะ
อ๋อ เราจะเป็นห้อง private วันนี้เราจองมาเป็นแบบแพ็คคู่นะคะ ก็มีเตียงสบายๆห้องสงบสงบที่สะอาดมากๆเลย อุ้ยมันอุ่นมากเลยนะ มีดอกไม้ด้วยนะ ดอกไม้ อุ่นสบายอ่ะ ในบริเวณห้องสปาเนี่ยนะคะ เป็นห้องส่วนตัวที่เรียกได้ว่าครบครันมากๆ มีทั้งห้องอาบน้ำห้อง steam ห้องซาวน่านะคะ แล้วก็อ่างล้างมือล้างหน้านะคะที่ private มากๆเลยนะคะ ที่สำคัญที่เมียวชอบก็คือเมียวคิดว่าที่เนี่ยสะอาดมากๆนะคะ ไว้ใจได้เลย สบายมากเลยอ่ะ คือแบบเมี่ยวนวดอโรมาเขาก็แบบรีดเส้นเบาๆ เมี่ยวอ่ะเมื่อยเท้ามาหลายวันแล้วอ่ะ มันก็ผ่อนคลายหายเลย เขาแบบเน้นให้ตามที่เราบอกเลย แล้วก็ หอมมากเลยอ่ะ เมี่ยวเลือกกลิ่นวินเนาะ ซึ่งเป็นยูคาลิปตัสกับลาเวนเดอร์ มันแบบ relaxing มาก แล้วก็แอบหลับ หลับไปเลยไม่รู้คนเนาะต้องถามพี่เก้าคนเบาไม่รู้ ตรงนี้มีอ่างด้วยนะ อ่างจากุซซี่